ถอยเร็วๆหน่อยจงลี่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี FC ชาว YouTube ช่องโก้แมคโครที่น่ารักทุกท่านครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมพามาดู เจ้าล็อกกี้ของจงลี่นะครับ ฉายาของเขาคือจงลี่ ลงบ่อนะครับ บ่อนี้ลึกประมาณ 2 เมตรครับตอนนี้ เพราะว่าระดับรถยืนนี่ประมาณ 2 เมตรครับ เพราะว่าเจ้าของที่อยากได้ความลึกลึกเท่าไหร่ยิ่งดีนะพี่น้อง แต่ว่าเจ้าเก่าที่มาขุดไว้ก่อนนะครับ ขุดได้แค่ 2 เมตร บอกเจ้าของที่ว่าน้ำออกครับ นี่น้ำออกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา <laughs> โอ้ย หยับเมนให้ เฮ้ยจันลากเกียร์ซองเลยนะ ลากเกียร์ซองโชว์กันไหม นี่ครับ จงลี่ครับ วิ่งงานไม่เคยบ่นนะแต่จงลี่นี่ถือว่าแจ๋วเลย มาเช้าทุกวันครับ ทีมงานโก้แมคโครนี่จะมีตัวหลักอยู่ประมาณ2คัน3คันครับโน่ยดูสั่งจานแหลมเดี๋ยวจานแหลมเมื่อกี้งุมแน่นอนครับ สับสองโชว์หน่อย ใส่อีกใส่อีกใส่อีกคันนี้แรงใส่อีก เดี๋ยวมาดูนะครับ มองหน้าคนขับแมคโครเลย <laughs> โอ้ยับเฮ้ย เอาบาเจนคันเร่งมา โอ้ ตุบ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 เลยพี่น้องเอ้ยเครื่องนี่ ต้องใส่แต่งปั๊มมานะครับ โอ้เสกซอละ นี่ ขึ้นสบายครับจงลี่ เดี๋ยวอาจารย์แหลมจะมาแต่งทางใหม่นะ ขอบแคบขอบแคบเลย เป็นหินนะครับชั้นล่างเป็นหิน ลูกรังนะครับ กด แก้ว มีที่โน่มอยู่ที่เดียวครับตรงนี้ครับ นี่ครับมาดูนะคนขับ ถือว่าจานแหลมนี่ขับรถได้แจ๋วมากเลยนะ การขับหนึ่งแหละครับการขับ สองก็คือการรักษารถเนาะ ถือว่าสะอาดมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวติดตาม ช่องโก้แมคโครในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ